นักภาวนาต้องเป็นอย่างนี้ เพี้ยน มีร้อยคนจะมีคนหนึ่งหลวงตาก็เคยเพี้ยนนะ ฮะ เนี่ยจับสึกสองครั้งเพี้ยนแบบนี้แหละ เดินรอบเขาเนี่ย ครูบาสิทธิ์ เขาเรียกว่าโรคจิต พวกเราเนี่ยโรคจิตหมด คนบนโลกเนี่ยเป็นโรคของจิตหมด นี่โรคของจิตย่อมเสือกย่อมใส พอมาฝึกมาคุมมันกรรมตัวนี้มันจะแสดงออก เรียกว่าเป็นนิมิตเสียงนิมิตภาพอะไรประมาณนี้มันจะหลอกลวง ถ้าผ่านได้ ก็จะไปเลย นะ คนไม่รู้หรอกว่าเขาเห็นอะไรเขาไปเจออะไรในจิตเนี้ยมันแสดงอาการอะไรมา เหมือนคนเป็นโรคทุกคนเป็นโรคหมดโรคจิต นะจะเป็นโรคชนิดไหนล่ะบางคนก็โรคอยากได้เห็นไหมจิตโรคนะ บางคนก็จิตหลง บางคนก็เป็นโรคจิต อ่า กินเหล้า เห็นไหมชอบเหล้าบางคนก็ชอบไก่ชนเนี่ยเป็นโรคจิตคนละอย่าง นะ อ่าเหมือนหลวงตาเนี่ย เป็นโรคราคะ เป็นโรคราคะโรคราคะเนี่ย อ่าโทษน้อยแต่ละยาก ไม่เหมือนโทสะโทสะนี่โทษหนัก มีโทษเยอะแต่ละง่าย อ่าทำไมโทสะถึงว่าร้ายกาจมันเผาบ้านฆ่าคนได้อะไรแบบนี้โรคโทสะเห็นไหม แต่ว่าละยากเจริญพรหมวิหารสี่ แผ่เมตตาบ่อยๆบ่อยๆพวกโทสะจริตนะนี่เขาเรียกโรคจิต นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าโลกของจิตย่อมเสือกย่อมย่อมใสย่อมเสือกใสแบบไหลไปตามสัญญานิสัยจริตนิสัย นะ ทุกคนเป็นโรคจิตหมด ที่มาฝึกนี่เพื่อจะมาอบรมจิตรักษาโรคจิตพวกนี้ ทีนี้เมื่อเข้ามาภาวนาคุมมันมากๆคุมจนเกินไปมันก็จะเหวี่ยง อ่ามันก็จะหลอกลวงเราเป็นโน่นเป็นนี่บางคนก็นึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เป็นพระ โสดาบันเป็นโน่นเป็นนี่ไปเรื่อยแหละ เออ ถ้ายังเป็นอยู่เนี่ยยังทุกข์อยู่นะ แม้จะเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์นี่ก็ทุกข์อยู่ถ้าเป็นนะ เพราะที่ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอะไรออกจากความเป็นทุกอย่าง พ้นออกจากความไม่มี พ้นออกจากความมีความเป็นนี่แหละ จนไม่เหลือ เป็นบ้ายังเป็นไม่ได้เลยทีนี้นั่งเฉย นะ นี่เขาเรียกว่ารักษาโรค เมื่อโรคจิตเนี้ยรักษาสงบมันก็สงบนะถ้ามันมันหมดโรคแล้ว และมันก็จะมีกำลังทีนี้เพราะมันไม่เป็นโรค อะ ง่ายๆ แต่ตอนนี้มันเป็นโรคอยู่เหมือนร่างกายเราเป็นโรคเลยแหละ โรคแห่งความคิดโรคแห่งความปรุงแต่ง นะ อ่ะปรุงแต่งไปเป็นโน่นเป็นนี่เป็นสมมุติอย่างนั้นอันนั้นผิดอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเนาะ เห็นไหม ล้วนเป็นโลกแห่งความคิดทั้งนั้นเลยนะ อ่า เห็นไหม อ่า ความคิดเนี่ยลากเข้าไปเป็นโน่นเป็นนี่เป็นสมมติก็คือความคิดนี่แหละ นะ ความคิดนี่แหละขังไว้บังไว้หมด นะ อ่ามันเอาอะไรมาคิดล่ะมันเอาไหนมามันก็เอาสัญญานี่แหละ เอาความจำความมั่นรู้หมายรู้นี่แหละ ฮะ ถ้าไม่มีสัญญาตัวนี้มันก็คิดไปไม่ได้หรอก ถ้ามันคิดอยู่มันก็ไปอดีตเห็นไหมมันเอาอดีตมาไปอนาคตปรุงวนไปเวียนมาแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะ จริงไหมเหมือนเราฝันเนี่ย เราจะฝันเรื่องใหม่ไปไม่ได้เพราะมันมีสัญญา ความฝันนี่ก็ล้วนจิตใต้สำนึกคือสัญญา แต่ทำไมหนูฝันผมฝันแบบไม่เคยไปที่จริงมันเป็นภพก่อน ที่มันแสดงอาการออกมานี่เขาเรียกฝัน ฮะล้วนเกิดจากอนุสัย อยู่ข้างใน อ่ามันจะไปฝันว่าตัวเองเข้าฌานฝันว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาตัวนี้ อ่ะฝันเนี่ยถึงเกิดจากอดีตทั้งนั้น จำไว้เด้อ อ่าแต่เราก็ไปตีความหมายนะไปอนาคตวันที่สิบหกวันที่หนึ่งอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าตีผิดไปคิดผิดไปก็เจ๊ง เข้าใจไหม เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยโลกโลกของเราตอนนี้เรากำลังรักษาโลกของใจ ไม่ได้เรามารักษาโลกของกายเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทุกคนต้องเพียร ถ้าไม่เพียรนะโชคดี นะ อ่า นะไม่ว่าพระว่าชีไม่ว่าคนทั่วไปมันกำลังเป็นบ้า บ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงนะ อ่าเห็นไหม เออตอนนี้เรากำลังมา อบรมจิตพัฒนาจิตเห็นไหม เออนะ อ่าโดยอาศัยกายที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละเพื่อจะศึกษามัน เรียนรู้มันจนรู้แจ้งในตนนี่แหละรู้แจ้งในจิตนี่แหละ นั่นแหละเขาเรียกว่ารู้ธรรมะ รู้ตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปนั่งคิดคำนวณเอาคาดคะเนเอา นะ เออนะ อ่า เมื่อวานไม่รู้ใคร แบบเบอร์โทรมาไม่เคยเห็นโทรมาจากพม่า ฮะ หลวงตาก็โทรกลับไปไม่เป็นไงเพราะว่า ไม่ไม่รู้รหัสมันหลายตัวเหลือเกินอย่างเงี้ยแล้วโทรไปมันก็โทรออกไม่ได้ นะ ทำไมมันไม่โทรทาง Messenger วะถ้ารู้จักกัน ฮะ ฮะ คอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่ไม่ไม่โทรมาหาหลวงตาเพราะหลวงตาเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มึงอย่าให้เบอร์โทรกูโทรไปเอาตังค์ทันทีเลย เขาจึงเรียกกูเป็นหัวหน้าแก๊งคอ มา เพราะฉะนั้น หลวงตาก็ไม่เข้าใจว่าเออใครเนาะอยู่พม่าโทรมาไอ้โชคว่าวะ ไม่ไม่แน่ใจ รู้จักเบอร์โทรไอ้โชคไหม โทรมาสองสองสามครั้งนะแต่หลวงตาไม่ได้รับตอนนั้นกูหลับอยู่ นะ และโทรศัพท์มันก็ ไม่มีเสียงใช้ระบบสั่นเนาะก็เลยนั่น ฮะ อาจจะโทรมาถามเรื่องลูกพี่มั้ง ฮะ ไหนบอกว่ารักลูกน้องเนาะ รักลูกน้องกับหนีจากลูกน้อง <laughs> ที่จริงตัวเองถ้ารักลูกน้องต้องตายทีหลังนะเห็นไหม หัวหน้าโจรนี่ต้องตายทีหลังเห็นไหมในหนัง นะลูกน้องตายก่อนหมด ฮะ ไม่รู้มันโทรมาทำไม แล้วก็ไม่รู้ใครโทรมาโทรลองไปถามดูหน่อยนะใครมีเบอร์ไอ้โชคนะ อืม ใช่มันหรือเปล่า นี่เห็นพระเห็นชีนั่งเต็มอยู่ก็ดีใจเนาะที่เห็นคน มาบวชมาภาวนากันเนาะ มา มาบวชมาภาวนากับมหาญาติมหาเพื่อนเนี่ย หนีจากนั่นมาว่าจะมาตัดกรรมกับมาลุมหัวกัน ตั้งแก๊งขึ้นมา ฮะ มันก็เกี่ยวมากจิตนี่มันมันหวังพึ่งคนอื่นเห็นไหม เรามาตัดเพื่อจะอยู่คนเดียวให้ได้นะเนี่ย นะ อ่า เขาเรียกว่าจิตเนี่ยมันมันมันเร็ว มันเห็นไหม เออ ดูดีๆนะ มันพึ่งตัวเองไม่ได้ มันก็จะไปเป็นมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยเอาไปมาก็ผูกพันกันมัดเข้าอีก ฮะหนักกว่าเดิมอีก แก๊งแม่ชีอย่างเงี้ยโอ้โห อ่ะ อ่ะพอมีแก๊งเหนียวแน่นก็ยกแก๊งตีกันอีก ฮะ ฮะอันนี้เรื่องจริงนะ เขาปิดวัดอยู่ที่ทางอุดรใช่ไหม ฮะ ถึงขั้นตบกันหน้าพระประธานเลยนะ พระเข้าไปยุ่งไม่ได้แม่ชีตบเพียงเดียวเลยนะ น่ากลัวมาก จริง